และนี่ก็คือมะนาวพันธุ์ที่ดกที่สุดในประเทศไทยพันธุ์หนึ่งในยุคนี้นะครับ เขามีชื่อว่า แป้นพวงบ้านแพร้วครับ ดูนะครับ ต้นนี้นะครับ ถ้าบอกไปแล้วถึงอายุเขาจะตกใจมากครับ เพราะว่าผมซื้อกิ่งพันธุ์มาลงปลูกนะครับ ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้มีอายุครบหนึ่งเดือนพอดีครับ มาดูนะครับความดกของเขายังไม่ทันไรเลยนะครับ รีบออกดอกออกผลเรียบร้อยแล้ว โอ้โห น่าปลูกไหมครับ พี่น้อง น่าปลูกไหมครับ น่าเอาไปทำพันธุ์นะครับเนี่ย เอาไปขยายพันธุ์ เพราะเป็นมะนาวแป้นที่คุณภาพดี เปลือกบาง น้ำเยอะที่สำคัญมีกลิ่นหอมนะครับ กลิ่นหอมมาก และไฮไลท์ที่สุดก็คือ ดก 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 จริงๆ ดกมากๆเลยครับ อันนี้ดกเวอร์นะครับเนี่ย ถือว่าเป็นพันธุ์ที่ดกมากนะครับ ในตอนนี้ อันนี้เรามีปลูกอยู่ในสวนนี้จำนวนหนึ่งร้อยต้นนะครับ ต้นนี้เป็นต้นนางเอกแล้วครับผม ไฮไลท์นะครับ เนี่ยมีลูกด้วยนะครับเนี่ย ไว้ลูกสองลูกนะครับผมเนี่ย ถือว่าเอาไว้ชมนะครับ ไว้ดู แต่ดอกนี้เขาหายห่วงครับ สุดยอดมากครับ แป้นพวงบ้านแพ้วนะครับ สนใจกิ่งพันธุ์ก็มีจำหน่ายเหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับ ต้องออเดอร์ไว้ก่อนนะครับ ใจเย็นๆนะครับ ใครอยากจะปลูกก็ทักมาได้ ทักมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ใครมีพันธุ์มะนาวพันธุ์ไหนดีก็เอามาแชร์กันได้นะครับ เดี๋ยวไว้ติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ